คำกันบ้างนะคะ กับคุณพวรรณ์
อืม
นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพวรรณ์ค่ะเป็นไง
สวัสดีค่ะ
เป็น roller coaster หรือเปล่าฮะเพราะวันก่อนนั้นขึ้นเมื่อวานนี้ลงอืม
<laughs>
ฮะ
เออสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หวือหวามากอะนะคะ
อืม
ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีข่าวใหญ่ๆเข้ามากระทบกับราคาทองคำเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ทองคำสัปดาห์นี้ไปทำโลอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แล้วก็ไปทำไฮที่
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เอ่อหลักๆต้นสัปดาห์มีข่าวค่อนข้างที่จะกดดันราคาทองคำไม่ว่าจะเป็นข่าวการแข็งค่าของค่าเงินสกุล ยู เอส ดอลลาร์
อืม
หรือเอ่อสำนักงานอาหารและยา เอฟ ดี เอ ได้อนุมัติให้ใช้พลาสมาที่มีโปรตีนคุ้มครองไอ้ไอ้ตัวตัวโควิด สิบเก้า ออกมาใช้ อันนั้นก็เป็นข่าวกดดัน หรือแม้กระทั่งข่าวเอ่อคลายความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐซึ่ง
อืม
นายโรเบิร์ตเอ่อไลฮันเซอร์เนี่ยเอ่อผู้แทนการค้าของสหรัฐอเมริกากับนายสตีเวนมานูชินน่ะได้โทรศัพท์ไปหานายหลิวเตอหัว
อืม
แล้วก็ทั้งทั้งสามฝ่ายทั้งสามคนเนี่ยก็ได้เอ่อตกลงกันว่าจะดำเนินตามสนธิสัญญาระยะหนึ่งต่อในเฟสหนึ่งต่อไป
อืม
อันนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งนักลงทุนเริ่มคลายความกังวลแล้วก็เอ่อกดทำให้เริ่มกลับมาลงทุนในสินทรัพย์ที่ค่อนข้างเสี่ยง ปัจจัยถัดไปที่มีเอ่อตัวกดดันราคาทองคำก็คือตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีซึ่งได้ได้ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยแล้วก็สูงสุดในรอบเอ่อ
อืม
สองสาม เดือนที่ผ่านมา นักลงทุนก็เริ่มเทขายแล้วก็ลงมาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดเนี้ยเป็นตัวทั้งเอ่อที่กดดันราคาทองคำให้ลงมาทำโลที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง แต่พอหลังจากที่ไปทำโลแล้วก็มีข่าวการที่นายพาเวลออกมาแถลงข่าวในลักษณะที่ว่าจะยังคงเอ่อนโยบายการ การเอ่อเป้าหมายค่าเงินเฟ้อเฉลี่ยอยู่ที่สูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่หนุนให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถไปทำไฮอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่ ในระยะนี้การที่จะไปแตะแถวนี้เนี่ยมีค่อนข้างน้อยมาก เพราะฉะนั้นพอไปแตะไฮก็มีการ take profit ระยะสั้น แล้วก็ทยอยขายลงมาทำโลอยู่ที่เมื่อคืนมีโลอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสังเกตได้ว่าสัปดาห์นี้มีการเหวี่ยงแรง เจ็ดสิบ เหรียญสองรอบ เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนมีจังหวะคอยติดตามข่าวที่สามารถกดดันหรือผลักดัน
อืม
ราคาทองคำได้เนี่ยก็สามารถทำกำไรได้หลายรอบอยู่ ปัจจัยถัดไปที่เรามองว่าน่าจะเป็นตัวที่ผลักดันหรือกดดันราคาทองคำหลังจากที่นายเจอโรมพาเวลเนี่ยมีการแถลงข่าวว่าจะมีการคงเงินเพื่อเฟ้อเพื่อให้อยู่ในระดับ
อือฮึ
สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวกดดันแล้วหลังจากมาทำโลแล้วเนี่ยนักลงทุนก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาทำให้ทองคำเนี่ยปัจจุบันมายืนอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ กำลังจะปีนขึ้นไปพันเอ้ย หนึ่งพัน
พันเจ็ดเหรอพันเก้า
เก้าร้อย สิบ แล้วก็กำลังจะเอ่อ ดีดขึ้นไปเทส หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถ้าสามารถยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะกลับไป test high เดิมที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก
อือฮึ
ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เชื่อว่ากรอบอันนี้ก็ยังเป็นกรอบรับต้านซึ่งถ้าถึงจุดต้านก็ทยอยขายทำกำไรไปก่อนแล้วก็ลงมาจุดจุดรับก็ทยอยซื้อเข้ามาก่อนเพราะว่าข่าวที่ยังจะทำให้ทองคำเนี่ยโดดไปแรงๆกว่านี้ก็ยังไม่เห็นหรือว่าข่าวที่จะกดดันมากกว่านี้ก็ยังไม่เห็นเพราะฉะนั้นเรามองว่าในช่วงนี้ข่าวก็ยังคงเป็นไซด์เวย์รอปัจจัยอื่นๆซึ่งจะมากระตุ้นราคาทองคำเนี่ยให้ให้เหวี่ยงมากกว่านี้ค่ะในสัปดาห์นี้ยิ่งวันนี้วันศุกร์ก็มี
โอ้
อือฮึ
ดัชนีตัวเลขสำคัญก็มีค่า ดัชนี พี เอ็ม ไอ เอ่อออกมาในวันนี้ก็อาจจะทำให้ทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะแกว่งตัวได้บ้างแต่ก็เชื่อว่าน่าจะยังไม่หลุดกรอบค่ะ
อืม อืม
โอ้ค่ะอย่างเช้านี้นี่คือทองก็ กลับขึ้นมาได้แล้วใช่ไหมคะคุณพวรรณ์คะ
ค่ะขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ได้พ้นพัน
ค่ะ
อือฮึ
เก้าร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์เชื่อว่ามีโอกาสที่จะ test หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้ายังอยู่ในกรอบนี้ก็
อือฮึ
ใกล้แนวต้านก็ทยอยขายทำกำไรมาก่อนส่วนใกล้แนวรับซึ่งเราเห็นว่าเป็นเส้นค่าเฉลี่ย trend line ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอ่ออยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ยังไอ้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า
อือหือ
ถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เนี่ยยังไม่ได้หลุดก็จุดจุดนี้ก็ยังน่าเป็นจุดที่ทยอยสะสมแต่ถึงแม้ถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ลงมาเนี่ยก็เชื่อว่ารับถัดไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย แปด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ยังเป็นจุดที่น่าทยอยสะสมได้ต่อค่ะ
อืม
อือหือค่ะค่ะขอทองไทยด้วยค่ะคุณพวรรณ์คะ
ค่ะ อืม
รับต้านของทองไทยค่ะ
ทองไทย ค่ะปัจจุบันราคาทองไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองหมื่น สองหมื่นแปดพัน สองร้อยห้าสิบเป็นแนวรับใหญ่แล้วก็นับรับ ต้านใหญ่นะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ
อือหือค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
อืม อืมค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฟื้นขึ้นมา